สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Drive Whip วันนี้เราจะมาพูดถึงรถที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Corolla รุ่นปี 2025 รถที่เป็นตำนานของความเชื่อถือ ความทนทานและการใช้งานที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ เริ่มกันด้วยดีไซน์ภายนอกต้องบอกเลยว่า Corolla ใหม่ปี 2025 ออกแบบมาได้ทันสมัยมาก เส้นสายคมชัดล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ดูสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบหรูไฟหน้าฮาโลเจนพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบเลดเพิ่มความปลอดภัยและมุมมองในการขับขี่ตอนกลางคืน บังโคลนด้านข้างและกระจังหน้าทำให้รถดูมีมิติ และยังช่วยลดแรงต้านอากาศเวลาใช้ความเร็วสูง พอพูดถึงประตูและกระจกต้องบอกเลยว่าการปิดเปิดประตูนุ่มนวล กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บอัตโนมัติ มีระบบไล่ฝ้ากระจกด้านหลังช่วยให้การขับรถในสภาพอากาศฝนตกหรือมีหมอกหนาสะดวกมากขึ้น ประตูท้ายเปิดง่ายและมีระบบช่วยปิดอัตโนมัติทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกสบาย เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Corolla ใหม่ปี 2025 ให้ความรู้สึกกว้างขวาง เบาะนั่งหุ้มหนังพรีเมียมพนักพิงหลังปรับเอนได้หลายระดับ รองรับสรีระได้ดีไม่เมื่อยเมื่อขับทางไกล แผงหน้าปัดทันสมัยมีหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมัน และระบบความปลอดภัยต่างๆ พวงมาลัย ปรับสูงต่ำและเข้าออกได้ทำให้ขับสบายทั้งในเมืองและทางไกล เรื่องเทคโนโลยีและความบันเทิง Toyota Corolla ใหม่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางให้เสียงคมชัด เชื่อมต่อบลูทูธได้ง่ายมีพอร์ต USB หอลายจุดให้ชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางในตัวทำให้ไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์เวลาขับออกทริปไกล ระบบความปลอดภัยถือเป็นจุดเด่นของ Corolla ใหม่มีระบบ Toyota Safety Sense ครบครันทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นโดยเฉพาะในเมืองหรือบนทางด่วน ต่อมาที่เครื่องยนต์ Corolla ใหม่มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดสำหรับเครื่องยนต์เบนซินมีประสิทธิภาพดี อัตราการเร่งตอบสนองดีขับในเมืองคล่องตัวส่วนรุ่นไฮบริดจะเน้นความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ การสตาร์ทเครื่องยนต์เงียบมากไม่มีเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์ทำให้การขับรถเงียบและสบาย ช่วงล่างและระบบบังคับเลี้ยว Corolla ใหม่ปรับปรุงให้เกาะถนนดีขึ้นโช้คอัพซับแรงสะเทือนได้ดีทำให้ขับสบายทั้งถนนขรุขระและทางเรียบ การเลี้ยวพวงมาลัยมีความแม่นยำ ไม่ต้องออกแรงมากเมื่อเปลี่ยนเลนหรือเข้าซอยแคบ ระบบเบรกตอบสนองไวทำให้มั่นใจในการขับขี่มากขึ้น สำหรับการใช้งานประจำวัน Corolla ใหม่ให้พื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล เบาะหลังพับแยกได้ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บของเมื่อต้องขนของเยอะ อุปกรณ์เสริมภายใน เช่นที่วางแก้ว ที่เก็บของและช่องเก็บของหอลายจุดทำให้ชีวิตประจำวันสะดวกขึ้น อีกเรื่องที่หลายคนสนใจคือความประหยัดน้ำมัน รุ่นไฮบริดของ Corolla ทำได้ดีมากขับในเมืองและทางไกลช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมัน อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การบำรุงรักษาง่ายมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้มั่นใจในการใช้งานระยะยาว ในเรื่องของราคานั้นแม้ Corolla ใหม่จะมีราคาสูงขึ้นบ้างแต่ถือว่าคุ้มค่ากับฟังก์ชันและความปลอดภัยที่ได้รับ การลงทุนในรถที่ทนทานใช้งานง่าย และค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่สูง จะช่วยให้คุณได้รถที่ใช้งานได้หลายปีโดยไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาใหญ่ สำหรับความรู้สึกในการขับขี่ Toyota Corolla ใหม่ให้ความมั่นใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปนั่ง การตอบสนองของเครื่องยนต์การเกาะถนนการซับแรงสะเทือนและความเงียบของห้องโดยสารทำให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องสบาย การขับทางไกลไม่รู้สึกเหนื่อยเบาะนั่งรองรับสรีระได้ดีพวงมาลัยแม่นยำการควบคุมรถง่ายขึ้น สรุปโดยรวม Toyota Corolla รุ่นปี 2025 เป็นรถที่เหมาะสำหรับทั้งคนที่ต้องการรถใช้งานประจำวัน รถครอบครัวและคนที่ชอบเทคโนโลยีและความปลอดภัยครบครัน ดีไซน์ทันสมัยเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมัน ห้องโดยสารกว้างขวางและสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยครบครันทั้งหมดนี้ทำให้ Corolla ใหม่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งในตลาดรถยนต์ ท้ายที่สุดไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออกทริปไกล Toyota Corolla ใหม่จะช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Drive Whip แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ